นั่งลงดีๆ นั่งลงข้างป้าแหละ นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งข้างป้า นั่งลง เร็ว ไปดม เดี๋ยวก็ตดใส่หรอกนะ เดี๋ยวพ่อตดใส่หรอก นั่งลง นั่ง ใคร นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวนี้ ดูมัน ไม่นั่งนั่งลง นั่งลงลูก เดี๋ยวพ่อตีเอา นั่งลง ดูมัน ดูมัน ไปไปดูนก ดูนก นกอยู่ไหนนกอะ นกอยู่ไหน นกอยู่ไหนนะ